อุ้ยโป๊โป๊ คนโป๊โป๊เลยนี่คนโป๊โป๊มา
เห็นแล้ว
เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ว่าจะสะพายหรือดารา เป็นไงล่ะว่าคนเกาหลีว่าเบียดขึ้นรถไฟฟ้า ญี่ปุ่นก็เบียด
อืม
ต่อแถวอยู่ดีๆพอจะมาขึ้นเบียดขึ้นมาเป็นไร เทคนิคการเช่ารถ
ข้อสงสัยหรือต้องการให้ฉันอธิบาย เพิ่มเติม สามารถแจ้งได้เลยนะคะ และกรุณางดสัมผัสสิ่งใด โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
หมูขาว
บริการเช่ารถที่นี่ถูกกว่าเช่าที่สนามบิน แต่ณิชาว่าณิชาตังหงิดตังหงิดว่าเป็นบริษัทจีนปะวะ
เออ
มาหลอกเราให้เช่า Honda Fit
มันเขียน Honda Fit or Similar อย่างเงี้ยแหละ
แต่เราได้นิสสันโนตมา
อุ้ยมีขับสี่ด้วย
ที่ไม่ใช่ e-power ใช่ปะ
ไม่ใช่ e-power แต่ขับสี่คันเนี้ย
เออ แต่ เราก็แบบว่าขายประกันแบบหนักมากอะ แบบ
อืม
มี แปลเป็นไทยแบบขายประกันเนี่ยถ้าไม่ซื้อนะเราเปิดรูปให้ดูถ้าอันนี้เราก็เก็บตังค์นะรอยแค่นี้เราก็เก็บตังค์รอยใหญ่เราก็เก็บตังค์เยอะเลยนะ แบบว่า เออมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ
อย่างเงี้ย
เราก็รถอ่ะไม่ค่อยสะอาดเท่ารถ ญี่ปุ่นที่เช่าปกติด้วยอ่ะ อุ้ยคนเนี้ย โดนเพื่อนขำเลยมั้งน่ะ
เออ เออ เออ
เพื่อนก็คือนิชัย
เชื่อใจนะ
ยังไม่ได้ใจร้าย
เวลาพี่หกล้มตกบันไดเลย ไม่ช่วยก่อนถามก่อน
แหม่ตอนนั้นนิชาทำกับข้าวอยู่อุ้ยแดดมาแล้ว
เออ
โอ้โหดูสิดิ ประเทศที่สะอาดสะอาดกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะ มันก็เหมาะสมแล้วที่แบบคนญี่ปุ่นไม่ค่อยอยากรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าแบบ ได้ยินเสียงก็รู้เนาะว่าชาติอะไรเยอะที่เนี้ย ค่ะ
500 เยน
ขับรถต่อมา3 นาที ก็มาถึงสะพานที่ฝนตก1 เมตรแล้ว ที่มีน้ำตก ตั้นดา อุ้ยโป๊โป๊ คนโป๊โป๊อะไรนี่คนโป๊โป๊มา
เห็นแล้ว
เฮ้ยไม่ใส่อะไรเลยเหรอ นี่เขาไม่ใส่อะไรเลย
เฮ้ย
เขาไปไหนอะ
ออนเซ็นหรือเปล่า
ออนเซ็นเหรอ
เออไอ้นี่ไงยังมีน้ำแข็งให้ดูอยู่นี่ไง
อ๋อ รถไม่กล้าหันกล้องไปเลยเขาลงไปละ จะให้ดูอะไรจะตกใจแน่ๆ เราอาจจะมา ช้าเกินไปล่ะ มันก็เลยแบบ อ่ะ ก็ได้อยู่ นี่คือห้องของเรา ห้องที่ราคาเท่าไหร่นะ
เกือบ2,000 1,700ประมาณนี้
พี่จะชอบที่นอนแบบเนี้ยน่ารักดี 1,700ก็แพงอยู่นะ
มันมี1,300ก็มีแต่มันเป็นเตียง
ในเมืองนอนเท่าไหร่
คู่ ในเมืองไหน
มีอ่างอาบน้ำจิ๋วจิ๋วมาเล่นสกีที่นี่ กระเช้าปิดเพราะลมแรง
อืม
ใบไม้โยกเลย โอ้ก็ต้องทำใจนะ เพราะว่านี่มัน
สภาพอากาศควบคุมไม่ได้
คือตอนแรกอะวันนี้จะเล่นสกีใช่ไหมแล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกคือกระเช้าปิด ก็เลยเล่นไม่ได้เพราะว่าลมแรงเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่ารถโยกอะจอดอยู่เฉยๆจอดกินแซนด์วิชอยู่ ก็เลยมาอีกที่หนึ่งเป็น National Park เสร็จแล้วอะก็เช้าปิดเหมือนเดิมก็ขึ้นไปข้างบนไม่ได้ นี่ระหว่างทางขับรถมา โอ้โหไปไงเนี่ย นี่เก้าอี้แหละแต่ว่าหิมะมันขึ้น
เอาเสื้อขนเป็ดไหม
ไม่เอาครับ เขื่อนเป็นน้ำแข็งหมดเลย อุ้ยตรงนั้นเริ่มเป็นน้ำแล้ว ป่าฉากโทน <laughs> ป่าฉากโทนฉิต ข้างล่างเต็มเลยตรงที่หิมะมันละลายแล้วอะตรงฟึบอย่างเงี้ย
เออ เห็นป้าเก็บก็เลย
อยากรู้ไปถามคุณลิ
อืม
ว่าดอกอะไร
ถาม Google ดีกว่า
อ๋อเหรอ
ถามคุณลีทีไรคุณลีตอบไม่ได้ทุกทีเลย
เอาจริงปะ
<laughs> บางทีก็ตอบได้
มีดอกอันนั้นน่ะไม่รู้คุณป้าเขาเก็บไปทำอะไร ก็เลยบอกว่าพี่มาเก็บกันไหมแล้วก็เอาไปต้มใส่มาม่ากิน ฟองฟอด <laughs> ดาให้มึง 50,000ที่เหลือให้แม่หมดเลยนะ ห้ามทำบุญ ไป ลืมไป ทำโรงพยาบาลได้ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าได้ ห้ามทำบุญที่วัดนะบอกแม่ด้วย
เออดาเอาไปทำที่มัสยิด
ไม่ดาห้ามทำบุญที่วัดสิ บายลาก่อนนะทุกคน
ยังไม่ได้เก็บมาสักอันเดียวลาก่อนเลยนะ
<laughs> เออนากินนี่ฉันได้กลิ่นมันหอม
เหรอ
อืม
หอมกลิ่นเหมือนอะไร
หอมกลิ่นเหมือนดอกไม้
ดอกอะไรล่ะ
ดอกแก้วพิกุลทอง
โอ้โห
จากที่เราเฟลมาทุกอย่างเลย ก็โรดทริปไง
เออรถถึง
เออขับรถไปเรื่อยๆ
ณิชาเพิ่งเคยเห็นอันเนี้ยครั้งแรกพี่เห็นครั้งที่สองแล้ว
เพราะว่าฉลาม
นี่หางยาวน่ารักจัง
กระจิ๋วหลิวแล้วเราก็เลยแล้วเราก็เลยดูว่าเราจะไปไหนกัน สรุปว่าเรากำลังจะไป
ดูภูเขาไฟ ที่คุกรุ่นอยู่
ปิดจ้ะ วันนี้ เราต้องกิฟอัพกับสภาพอากาศแล้วแหละ
อุ้ย จ้าน่ารักจัง
ชีต้องเข้ามาในยุคเมจิแน่เลย อันนี้ชีสอะไร
ซีเปีย
อ่ะ
สกุลอีกเอา
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ปากเลอะเชียว อุมาก ประมาณนี้แหละ ไอติมอร่อยดีนะนมก็อร่อย มันเป็นแบบรสนมรสธรรมชาติอะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหน
ถ้าพวกนั้นมันมีกลิ่น
อุนิที่ซูเปอร์ คือคุณภาพดีแล้วก็อร่อยมากเลยนะ ตึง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  กำลังจะไปเช่าอุปกรณ์ และนี่ค่าเช่ากี่บาท
4 วันน่าจะประมาณ5,000กว่า5,000อ่ะ
บอร์ด
อืม
อือหือแล้วก็ค่าลิฟต์อะ
ค่าลิฟต์ เท่าไหร่วะ พอวันละ800-900
เช่าชุดที่นี่ได้ใส่ซาลมอนด้วยนะ เลิศอยู่นะ เบิดอะไรก็ซาลมอนหมดเลย
เห็นหน้าตัวเองไหม
เห็น
เขาบอก no standing ว่ะเป็นแชร์ลิฟต์ มียืนได้ก็โหดเกิน
ยกขึ้นนะทุกคนอย่าลืมยกขึ้น ว้ายเลดี้ <laughs> ณิชาเล่นไม่เก่งแต่ลงลิฟต์เก่งมากนี่ <laughs>
ใช่นี่จะไม่เคยล้มเลยที่ลงตลอด ไม่มีแล้วมั่งสีแดงอ่ะ ได้ไหม พี่อยู่ข้างหลังนี่ใช่ละ
อ้าวอ้าวลิชาไปท่านี้อีกแล้ว สนุกดีว่ะ อันนี้ดูดิชาดิ <laughs> เออทุกคน ถ้าไม่เก่งแล้วมาเล่นเดือนเมษาเล่นท่าเดียวกับณิชาก็ได้นะ สนุกมากเลย สนุกดี <laughs> อายคนนิดหน่อย แต่ไม่มีคน มันชันอย่างนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง ล้มเป็นแบบนี้ ไส้ทะลัก <sighs> หรือว่านี่ค่ะหันหลังลงดีวะ ไม่ดีเหรอ โอ้ ทำไมเราต้องจ่ายเงินแพงๆเพื่อมาทำอะไรลำบากแบบนี้ด้วยเนี่ย เราลงไปแบบนั่งดีกว่า ฝนตกอีกอะ พี่ปื้มบอกว่า การเล่นสโนว์ดำๆแบบนี้มันคือ for snow P O R สโนว์ของคนจนสนุกอยู่นะดูดิมันชัน นี่สนุกจะตาย นี่ไง ก็พออัดอยู่หรือเปล่า ถ้าอัดอยู่ก็จะตลก แต่ถ้าไม่อัดอยู่ก็ตลกอยู่คนเดียว